คุณศัพท์คืออะไร จดลงไปนะคะ คุณศัพท์หมายถึงคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม หรือสรรพนาม คำที่ทำหน้าที่ขยายคำนามหรือสรรพนาม คุณศัพท์เป็นคำที่ใช้บอกหรือขยายคุณลักษณะ คุณสมบัติ ของสิ่งต่างๆ มักจะบอกรูป รส กลิ่น เสียง สี สัมผัสนะคะ คุณศัพท์เนี่ยเป็นคำที่นะคะ เหมือนพี่บอกไง ใช้อธิบายหรือขยายคำนาม โดยบอกลักษณะคุณสมบัติ คุณภาพของคำนามที่มันขยายนะคะ มันจะวางไว้ตรงไหนนะ ตำแหน่งการวางของมันเนี่ย มันจะวางไว้หน้าคำนาม หรือตามหลัง verb to be หรือ linking verbs ที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ได้ทำเอาไว้แล้วให้ทุกคนได้สามารถกลับไปอ่านได้ในกลุ่มนะคะ ในส่วนนี้นะ คุณสมบัติต่างๆ เช่น รสชาตินะคะ เช่น sweet หวาน tasty อร่อย แบบนี้เป็นต้น หรือสีนะ green แปลว่าสีเขียว red แปลว่าสีแดง กลิ่นนะคะเอ่อ yummy tasty aroma แบบนี้เป็นต้น yummy ก็คืออร่อย มักจะใช้พูดกับเด็กๆ ว่าเวลากินข้าวอร่อยเขาก็ใช้คำว่า yummy นะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ ท่าทางหรือลักษณะภายนอกนะคะ ส่วนใหญ่จะบอกคุณสมบัติคือเอ่อเช่นคำว่า beautiful ที่แปลว่าสวยใช่ไหมคะ pretty น่ารัก gorgeous หรูหรา งดงาม เฉิดฉาย นี่คือคำที่บอกท่าทาง ขนาดเช่นคำว่า tall เห็นไหม เจอคำว่า tall อีกแล้ว T A L L tall สูง แล้วก็ small แปลว่าตัวเล็กหรือตัวเตี้ย นิสิตชอบดื่มกาแฟหรือชาเขียวไหมคะ อ่ะ มันจะมีคำหนึ่งที่ชอบเปรียบเทียบกับกับกิ่งสิ่งที่เรากินนะคะ ถึงมันจะขมแต่เราก็ชอบที่จะกินมันนะคะ ก็เลยเปรียบเทียบ bitter sweet คือขมหวานน่ะ ความขมมันมีความหวานในตัวและความหวานก็มีความขมในตัว มันก็เปรียบเทียบกับชีวิตของคนด้วย bitter sweet แบบนี้เป็นต้นนะคะ ฝรั่งเขาชอบเปรียบเปยกับของกินนะคะ ก็ชอบเปรียบเทียบกับกาแฟว่ากาแฟมันเป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อย แต่ว่ามันก็มีความขมในตัวอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ความสัมผัส เมื่อกี้บอกว่าสัมผัสหรือความรู้สึกใช่ไหม เช่น แมวของอาจารย์ตัวปุกปุยมากเลยเขาปุ้นมันตัวอ้วนใช่ไหมอาจารย์ก็บอกว่าแมวของอาจารย์ my cat is fluffy fluffy แปลว่าปุกปุย fluffy happy แปลว่ามีความสุข sad แปลว่าเศร้า อันเนี้ยคำคุณศัพท์ใช้บอกอารมณ์ความรู้สึกด้วย รวมไปถึงเสียงว่าเสียงดัง loud noisy เอ่อ loud เสียงดัง noisy ก็แปลว่าเสียงดัง ก็จะตรงข้ามกับคำว่า quiet นะคะ quiet เงียบคำนี้นะคะ quiet คำนี้นะ เพราะว่าคำนี้ไม่ได้แปลว่า quiet นะ คำนี้แปลว่าค่อนข้าง quite อันนี้เขียนต้องระวังนิดนึงนะคะ อันนี้ระวังนะคะที่จะเขียนผิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำที่เจอในข้อสอบด้วยนะคะ เพราะว่ามันเน้นคำว่า quiet กับ noisy แล้วก็ loud นะคะ แล้วก็บอกจำนวนนะคะว่าเป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็นลำดับที่ หนึ่ง first second third เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นคุณศัพท์หมดเลยนะคะ เคยได้ยินใช่ไหมคะคำเหล่านี้ที่บอกลำดับที่นะคะ นี่คือคำคุณศัพท์นะ บอกลักษณะนิสัย อันนี้บอกคุณสมบัติ เช่น good bad funny ที่แปลว่าตลกนะคะ นอกจากนี้นะคะ คุณศัพท์ยังทำหน้าที่ขยายกริยากลุ่ม verb to be ด้วยนะคะ แล้วก็ linking verb อ่ะ จดนิดนึง linking verb หรือคำที่ทำหน้าที่ในการเชื่อม มันเป็นกริยาประเภทหนึ่งที่บอกสภาวะความเป็นอยู่ของสิ่งต่างๆนะคะ linking verb เนี่ยนะคะ จะเป็นคำที่บอกสภาวะความเป็นอยู่ของสิ่งต่างๆ เช่นเดียวกับ verb to be เพราะ verb to be เนี่ยมันเป็น linking verb ประเภทหนึ่ง ช่วยจดนิดนึงว่า linking verb มีอะไรบ้าง เพราะว่า linking verb เป็นอีกคำประเภทหนึ่งที่ต้องตามด้วยคำคุณศัพท์ค่ะ คำแรกคือคำว่า sound S O U N D sound ราวกับว่า คำที่สอง feel F E E L feel รู้สึก คำที่สาม taste T A S T E taste แปลว่ามีรสชาติ คำที่สี่ smell S M E L L smell แปลว่าได้กลิ่น คำต่อไปคำที่ห้า turn แปลว่ากลายเป็นหรือเป็น โดยปกติ turn สามารถเป็นคำกริยาปกติได้ด้วยนะคะ ถ้า turn ที่ไม่ได้แปลว่ากลายเป็นเนี่ย มันจะแปลว่าเลี้ยวกลับนะคะ แปลว่าเลี้ยวนะคะ เลี้ยวกลับหรือกลับนะคะ คำต่อไป get get แปลว่ากลายเป็นหรือแปลว่าเป็นก็ได้ แต่คำว่า get มีหลายความหมายนะคะ อาจจะเป็นคำที่แปลว่าได้รับก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ยังมีคำว่า become ที่แปลว่ากลายเป็นด้วยนะคะ มีหลายคำที่ทำหน้าที่เสมือนกับ verb to be เลยนะคะ คือตามด้วยคำคุณศัพท์นะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ในหนังสือไม่ได้สอนแต่อาจารย์ดวงเด่นสอนและใช้ได้ถึงสอบทุกสนามเลยนะคะ ที่จะสอบภาษาอังกฤษนะคะ ได้สอนละเอียดไปแล้วก็มาดูอันสั้นๆ ที่เขายกตัวอย่างให้พวกเราแล้วกันนะลูกนะ Beirut is an interesting city เห็นไหมคะ มีคำนามตรงนี้ เวลาเราจะวางคำคุณศัพท์ เราจะไม่วาง interesting ท้ายคำว่า city เพราะว่าเวลาคนไทยพูดถึงเมืองที่น่าสนใจ คนไทยจะเอาคำว่าเมืองอะมาก่อน แล้วเอาคุณศัพท์มาขยายตอนท้ายถูกไหม แต่ฝรั่งอะไม่ ฝรั่งอะมันจะเอาคำคุณศัพท์มาขยายไว้หน้าคำนามที่มันต้องการขยาย นี่คือตำแหน่งการวางที่แตกต่างกันของไวยากรณ์ไทยกับภาษาอังกฤษทำให้คนใช้ผิดบ่อยนะคะ ฉะนั้นแล้วจะต้องกลับนะคะ กลับด้านนิดนึงเวลาใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ต้องเอาคำขยายขึ้นก่อน แล้วต้องแล้วตามด้วยคำนาม เอาคำขยายขึ้นก่อนแล้วตามด้วยคำนามจึงได้เป็น Beirut is an interesting city แปลว่าเบรุตนั้นเป็นเมืองที่น่าสนใจ ในส่วนนี้จะเห็นได้ว่า ตัวของ interesting ขยายคำว่า city โดยเอา interesting คำนี้มาวางไว้หน้าคำว่า city เห็นไหมคะคำนี้แปลว่าน่าสนใจ เราจะไม่แปลว่าน่าสนใจเมือง แต่เราจะแปลว่าเมืองที่น่าสนใจ เห็นไหมคะ เวลาแปลแปลกลับนะ แต่เวลาวางอะวางคำคุณศัพท์ก่อน ตัวอย่างที่สอง ดอกจัน there are คำว่า there is there are there was there were ออกข้อสอบนะคะ นิสิตต้องกลับไปทวนด้วยนะคะ There are many excellent อะไรคะ excellent restaurants มีอะไรคะ ร้านอาหารที่ยอดเยี่ยมมากมาย ในส่วนนี้ทำไมใช้ there are คะทุกท่าน คำตอบคือ restaurants หรือคำนามตัวนี้เป็นคำนามพหูพจน์ ฉะนั้นจึงใช้เป็น there are ประธานที่แท้จริงของประโยค there are เนี่ยก็คืออยู่ด้านหลัง verb to be นะคะ คืออยู่หลัง are ก็คือมันเป็นคำนามพหูพจน์ ฉะนั้นจึงใช้ there are ประธานของ there are จะไม่ใช่คำว่า there นะคะนิสิต แต่ประธานที่แท้จริงเนี่ยจะอยู่หลังคำเอ่อจะอยู่หลังกริยา verb to be ตรงนี้นะคะ ดังนั้นความสอดคล้องเนี่ยต้องดูให้ดีว่าคำนามที่ตามหลังมาเนี่ยมันเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ เพราะว่าถ้าเป็นเอกพจน์เราต้องใช้ there is แบบนี้เป็นต้น แต่ในข้อนี้เป็นพหูพจน์จึงต้องใช้ there are และอีกคำหนึ่งที่ใช้ช่วยบอกพหูพจน์คือคำว่า many เนี่ยค่ะ ข้อสังเกตว่าถ้าข้อสอบเว้นว่างมาให้เราเติม verb to be ใน there is there are เราจะเติมอะไรดีระหว่าง there is there are ก็ให้สังเกตดูคำนามว่าเติม s ด้านหลังไหม หรือบางคำอ่ะเป็นคำนามที่เป็นพหูพจน์แต่ไม่เติม s ก็ต้องสังเกตส่วนนี้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะที่พูดถึงนะคะ ตัวอย่างต่อมาตัวอย่างที่สาม adjectives are never plural อ่าคำว่า adjectives ก็คือคำคุณศัพท์เนี้ยไม่เคยมีพหูพจน์นะคะคำคุณศัพท์นี้ไม่เคยมีพหูพจน์ ฉะนั้นเราจะไม่เติม s ท้ายคุณศัพท์นะคะ ทุกท่านคำคุณศัพท์เนี่ยไม่มีพหูพจน์นะคะ เราจึงจะไม่เติม s ท้ายคุณศัพท์นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือตัวอย่างของการใช้คำคุณศัพท์เติมวางไว้หน้าคำนาม คำนามคือ place เราจะวางคำคุณศัพท์ไว้หน้าคำนามเป็น a different place เห็นไหม a and the หรือ article ก็เป็นคำวางไว้หน้าคำนามเช่นเดียวกัน เราจะวาง a and the ไว้หน้าสุดเสมอจำไว้นะคะ เราจะไม่วาง a and the ไว้ตรงกลาง ดังนั้นเราจะไม่ใช้คำว่า some difference เห็นไหมคะ เราจะไม่เติม s ท้าย เราจะไม่เติม s ท้ายคำคุณศัพท์เด็ดขาด แม้ว่า places จะเป็นพหูพจน์เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้ผิดเต็มๆเลย แต่เราจะใช้คำนี้เห็นไหม เราจะใช้อย่างนี้ some different places สังเกตว่าคุณศัพท์จะไม่เติม s นะคะ นี่คือข้อสังเกตของคำคุณศัพท์นะคะ คุณศัพท์จะไม่เติม s คือไม่เป็นพหูพจน์นั่นเอง นี่คือข้ออีกทริคข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ จะได้ไม่ใช้ผิดๆ การวางตำแหน่งของคุณศัพท์ ซึ่งจริงๆก็ได้สอนไปแล้วเนาะ แล้วเมื่อกี้แอบบอกว่าคำคุณศัพท์มันมีตำแหน่งการวางที่แตกต่างกันด้วย ถ้ามีคำคุณศัพท์ในในข้อสอบมากกว่าสองคำเนี่ย จะเอาคำคุณศัพท์ประเภทไหนวางก่อนวางหลัง คำคุณศัพท์เนี่ยมันมีหลายชนิดมากในโลกนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามีคุณศัพท์หลายตัวจะเรียงยังไง แน่นอนว่าคุณศัพท์เนี่ยมันต้องวางไว้หน้าคำนามที่มันต้องการขยาย แต่บางครั้งมันเยอะมากเลยจะเรียงอะไรก่อน คราวนี้เรามาดูชนิดของคำคุณศัพท์ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง คุณศัพท์เนี่ยมันมี แปด อย่างด้วยกันนะคะ จดลงไป คุณศัพท์เป็นคำที่บอก แปด อย่างดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ความเป็นเจ้าของหรือชี้เฉพาะ สรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของหรือชี้เฉพาะนะคะ สอง ลำดับที่ สาม จำนวน สี่ คุณภาพ ห้า ขนาดหรือความยาวหรือรูปร่าง หก อายุ เจ็ด สี และ แปด สัญชาติ แสดงความเป็นเจ้าของหรือชี้เฉพาะ ลำดับที่ จำนวน คุณภาพ ขนาดหรือความยาวหรือรูปร่าง อายุ สี และสัญชาติ นี่คือกรณีที่มีคุณศัพท์มากกว่าสองตัว จะเรียงคำไหนก่อนหรือหลัง นี่คือลำดับที่เกิดขึ้น และคำเหล่านี้เป็นคำที่บอกคุณศัพท์ทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นโน้ตเอาไว้ก่อน ถ้าไม่ทันเดี๋ยวค่อยกลับมาดูคลิปนี้ย้อนหลังนะคะ ยาวมากเลยนะคะ หล่อนต้องการขายกระเป๋าฝรั่งเศสสีชมพู ใบสวยของหล่อน เราลองมาดูสิคะว่าเวลาเรียงอะเรียงยังไงนะคะ ในข้อนี้จะต้องเริ่มต้นจากคำที่แสดงความเป็นเจ้าของก่อนจึงได้ว่า she wants to sell เห็นไหมคะ she wants to sell กริยามาก่อนเลย ประธานคือ she เป็นสรรพนามนะคะ ติดกันเลย เมื่อมีประธานก็มีกริยาติดกันเลย she wants to sell อ่า หล่อนต้องการที่จะขาย she wants to sell her beautiful pink French bag. Her beautiful pink French bag. เราจะมาดูซิว่าคำไหนเป็นคำชนิดอะไร Bag เป็นคำนามต้องวางไว้หลังสุดแล้วก็ตามด้วย full stop แต่คำคุณศัพท์ที่มาขยายมันมีมากกว่าสองคำ มันจึงต้องเริ่มต้นจากคำกลุ่มแรก ปรากฏว่ามีการแสดงความเป็นเจ้าของจึงจำเป็นต้องเอา her มาวางก่อนเป็น her แล้วก็ตามด้วยคุณสมบัติก็คือ beautiful ตามด้วยสี pink แล้วก็ตามด้วยสัญชาตินั่นเองเห็นไหมคะ ก็เลยกลายเป็นหล่อนต้องการที่จะขายอะไรคะ กระเป๋าเวลาแปลนะ เห็นไหมกระเป๋าฝรั่งเศส สีชมพู ใบสวยของหล่อน เห็นไหมเวลาแปล ภาษาอังกฤษในส่วนของกรณีที่มีตัวของคุณศัพท์เยอะๆ ให้เริ่มต้นจากคำนามก่อน จากนั้นแปลย้อนหลังกลับไปจนไปถึงคำคุณศัพท์หน้าสุดเนี่ยค่ะ มันจะต้องแปลแบบนี้ เราจะไม่แปลว่าหลอนสวย สีชมพู ฝรั่งเศสกระเป๋า จะไม่แปลแบบนี้ เราต้องหาคำนามหลักให้เจอก่อนที่เป็นส่วนของกลุ่มคำหลัก แล้วจึงแปลย้อนกลับไปหาส่วนขยายที่อยู่หน้าสุดเนี่ยค่ะ นี่คือความยากนะคะ ฉะนั้นส่วนนี้ต้องฝึกจนกว่าจะได้นะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของคุณศัพท์นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเฉลยคำตอบบ้าง คราวนี้เรามาจับคู่กัน เขาให้จับคู่คำตรงข้าม opposite แปลว่าตรงข้าม มาจับคู่คำตรงข้ามกัน interesting น่าสนใจ ตรงข้ามกับ B boring cheap ราคาถูก ตรงข้ามกับ expensive A ราคาแพง polluted แปลว่ามลพิษ มลภาวะ ตรงข้าม clean แปลว่าอะไรคะ สะอาด C beautiful สวยงาม ตรงข้ามกับ ugly E น่าเกลียด noisy แปลว่าเสียงดัง ตรงข้าม D quiet นี่คือกลุ่มคำที่ต้องท่องจำนะ ดอกจันออกข้อสอบนะคะ ศัพท์กลุ่มนี้ต้องจำแม่นๆเลย และหนังสือเขาก็จับคู่มาให้เราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการใช้งานคำกลุ่มนี้บ้าง เราจะเติมคำไหนลงไปในช่องว่าง ข้อหนึ่ง There are lots of cars ขีดเส้นใต้ are แล้วก็ขีดเส้นใต้ lots of cars เป็นพหูพจน์นะคะ จึงใช้ there are There are lots of cars and traffic jams มีรถจำนวนมากแล้วก็รถติดด้วย The the air is very polluted The air ขึ้นต้นด้วยตัว a air เสียงสระ ดังนั้นตัวเครื่องหมาย the ตรงนี้ต้องอ่านเป็น the นะคะ The air is very polluted อากาศจึงค่อนข้างมีมลพิษมากๆนะคะ ใช้ polluted นั่นเองค่ะ ข้อสังเกตว่าใช้ polluted หรือคำอื่นใด ให้สังเกตจาก traffic jam กับ cars นะคะ ก็จะเติมคำตรงนี้ลงไปในช่องว่างก็ต้องรู้ความหมายด้วย โดยปกติการทดสอบคำศัพท์กลุ่มนี้มันมักจะออกในข้อสอบกพภาคกนะคะ รวมไปถึงข้อสอบโทอีกอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะให้เรารู้ความหมายของคำแล้วเราก็เติมลงไปในช่องว่างนั่นเองนะคะ ต่อไป There is an expensive city. Everything costs a lot of money. มีเมืองที่ราคาแพง ทุกๆอย่างเนี่ยต้องจ่ายเป็นเงินจำนวนมากนะคะคำว่า cost แปลว่ามีค่าใช้จ่ายนะคะ cost คำนี้เป็นกริยา แปลว่ามีค่าใช้จ่าย ส่วน everything ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นสรรพนามที่ไม่เจาะจงนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเอกพจน์เสมอ สรรพนามไม่เจาะจง เช่น everything เนี่ยเป็นสรรพนามที่บอกเอกพจน์เสมอ ฉะนั้น cost จึงต้องเติม s นะคะทำไมถึงใช้ expensive เพราะมีคำว่า cost a lot of money นั่นเอง คือมีค่าใช้จ่ายเยอะนั่นเองค่ะ ข้อ สาม My town is very quiet. There isn't any noise. ข้อสังเกตว่าจะต้องเติมอะไรคือส่วนนี้นะคะ ก็คือนะคะ อะไรทราบไหมคะ คือคำว่า isn't any noise คือไม่มีเสียงเลย ฉะนั้นไม่มีเสียงเลยจะใช้คำว่า noisy หรือว่า loud ได้ไหมคะ ไม่ได้ ก็ต้องใช้คำว่า quiet ต่อไป Chicago is a really interesting place. There are lots of things to do. เขาบอกว่าชิคาโกนั้นเป็นเมืองที่น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆ really แปลว่าจริงๆเลยนะคะ really แปลว่าจริงๆเลยหรืออย่างแท้จริง There are lots of things to do มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำนะคะ ดังนั้นข้อสังเกตว่าจะเติมคำศัพท์คำไหนให้ดูคำว่า lots of things to do นั่นเองนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำมันก็ต้องไม่น่าเบื่อสิคะ มันก็ต้องเป็น interesting ต่อไป The building looks horrible. ตึกดูน่าเกลียดจังเลย ตึกดูน่ากลัวน่าเกลียดจังเลย It's very ugly นะคะ มันน่าเกลียดมากๆ horrible แปลว่าน่าเกลียดมาก หรือน่าหวาดกลัวมากๆนะคะ
จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคราวต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งที่ช่อง English for Lawyers by ดวงเด่น อาจารย์ดวงเด่นด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆค่ะ